อาหาร 5 ชนิดครับที่อันตรายแบบสุดๆ เพราะมันจะทำลายผนังหลอดเลือดของท่านได้ไวแบบมากๆครับ สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องอาหาร 5 ชนิดครับที่อันตรายแบบสุดๆ เพราะมันจะทำลายผนังหลอดเลือดของท่านได้ไวแบบมากๆครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ อาหาร 5 ชนิดที่ทำลายเซลล์ผนังหลอดเลือดของท่านไวมากๆ อันตรายสุดๆครับ อาจจะทำให้ท่านเป็นอัมพาตหัวใจขาดเลือด และไตวายจนต้องฟอกไตตลอดชีวิตครับ ต้องบอกเลยครับว่าอาหารในปัจจุบันของเรานี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะห่างไกลกับคำว่าอาหารจากธรรมชาติครับ เพราะว่าอาหารจากธรรมชาติเนี่ยมันทั้งเก็บรักษายากใช่ไหมมันทั้งมีต้นทุนแพงนะครับ มันก็เกิดการที่ทำอาหารต่างๆ มาให้อยู่ในหีบห่ออยู่ในซองอยู่แบบให้ทานง่าย แต่กลายเป็นว่า 50 ปีที่ผ่านมานี้ครับ มีแต่คนเป็นโรคต่างๆ มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันหลอดเลือด ก็เพราะอาหารกลุ่มที่ผมจะบอก 5 ตัวนี้แหละครับ ที่มันทำลายเซลล์ต่างๆของท่าน และเซลล์ของหลอดเลือดของท่านนั่นเองครับ อาหารชนิดแรกก็คือ processed food ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหีบห่อที่เป็นแพ็คที่เราดูไม่ออกนะฮะ ปกติเราดูเนื้อไก่เป็นเนื้อไก่ เนื้อหมูเป็นเนื้อหมู เนื้อวัวเป็นเนื้อวัวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นแบบ เป็นแฮมเบอร์เกอร์เทียมที่เดี๋ยวนี้เราฮิตๆกันเนาะ plant-based diet แล้วก็เอาแบบผักมาทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์อย่างนี้ถือว่าเป็น processed food นะครับ โดยส่วนตัวไม่ค่อยแนะนำเราเป็นถ้าเราจะทาน plant-based ทานเวแกนเราก็ทานผักที่มันเป็น real food ครับเราอย่าพยายามหาแบบผักที่มาทำเป็นเนื้อมากินมันตลกอะฮะมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพก็ไม่แนะนำนะครับ แล้วก็พวก processed food ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผงแป้งต่างๆนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นพวกเส้นสปาเกตตี้นะครับ หรือว่าพวกครัวซองต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็น processed food เพราะว่าทำมาจากแป้งที่บดเป็น ultra processed นั่นเองนะครับ ก็หลีกหนีห่างนิดนึงเพราะว่ามันจะทำลายผนังหลอดเลือดของท่านนะครับ นานๆจะทานสักครั้งครัวซองอาทิตย์ละชิ้นอย่างเงี้ยโอเค ทานทุกวันอย่างนี้ก็ไม่ไหวเช่นกันนะครับ มาต่อกันข้อที่ 2 ครับ นั่นก็คือกาแฟ 3 in 1 หรือเครื่องดื่ม 3 in 1 ต่างๆนะครับ เพราะว่า โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ มักจะมีน้ำตาลสูง อันที่ 2 ครีมเทียมครับ 2 อย่างนี้ครับจี๊ดมากทำลายเซลล์ผนังหลอดเลือดแบบโดดเด่นมากๆ และกระตุ้นอินซูลินเยอะมากๆทำให้เรามีภาวะดื้ออินซูลิน และมีโอกาสเสี่ยงเบาหวานมากๆ ดังนั้นหลีกหนีให้ห่างเช่นกันนะครับ มาต่อกันที่อาหารชนิดที่ 3 ครับ คนไทยชอบมากโดยเฉพาะปลายเดือนครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ ultra high processed food สุดๆครับ แป้งและน้ำตาลและผงชูรสครับ แทบจะไม่มีโปรตีนอะไรอยู่เลยนะครับ ไม่แนะนำเลยโดยส่วนตัวผมไม่ได้ทานมาไม่รู้กี่ปีแล้วบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับถ้าเกิดแบบปลายเดือนแล้วมันไม่ไหวจริงๆนะฮะซื้อหวยแล้วก็ไม่ถูกจริงๆนะครับ ผมแนะนำเปลี่ยนเป็นไข่ต้มดีกว่านะครับไข่ต้มสัก3ฟอง5ฟองผมว่าอิ่มแล้วก็ได้ประโยชน์มากกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเยอะแน่ๆนะครับโอเคครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่4บ้างครับนั่นก็คือพวกผงชงต่างๆนะครับอันนี้คนไทยชอบมากนะครับที่กลุ่มที่ชอบลดความอ้วนทางลัดแล้วก็มักจะน้ำตาเช็ดหัวเข่าครับเพราะว่าผงชงต่างๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเราก็ไม่รู้เขาผสมอะไรบ้างเนาะทั้งยากระตุ้นฮอร์โมนยาลดน้ำหนักยากล่อมประสาทเราก็ไม่รู้หรอกก็จะให้ลดน้ำหนักนี่ <laughs> กินแล้วก็อาจจะลดช่วงแรกและหลังจากนั้นก็อาจจะมีภาวะดื้ออินซูลินนะครับและยังไม่พอครับผงพวกนี้เนี่ยก็มักจะใส่สารทดแทนความหวานที่กระตุ้นอินซูลินมากๆเข้ามาแม้จะบอกว่าแคลอรี่ต่ำมากๆแต่ภาวะอินซูลินที่มีปัญหาในร่างกายก็มักจะเกิดจากผงแบบนี้เพราะทานทุกวันบางที ทานแทนมื้ออาหารเลยแบบโหตลกมากทำให้ร่างกายเราแย่มากๆในอนาคตเพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำเลยนะครับสำหรับผมนะฮะ การที่เราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยหาของทานได้ง่ายมากๆครับอาหารหลักก็คืออาหารหลักครับอาหารเสริมไว้สำหรับคนป่วยนะครับถ้าท่านไม่ป่วยก็อย่าพยายามไปกินมันไม่จำเป็นนะครับมาต่อที่อาหารชนิดที่5ครับอันนี้คนไทยไม่ใช่คนไทยอ่ะคนทั้งโลกก็ชอบมากครับนั่นก็คือกลุ่มพวกน้ำผลไม้น้ำหวานน้ำอัดลมแม้จะเป็นน้ำอัดลม0แคลอรี่ก็ตามนะครับ น้ำผลไม้กับน้ำอัดลมเนี่ยน้ำตาลพอๆกันเลยนะครับแก้วหนึ่งก็ประมาณสัก24 กรัม 5-6 ช้อนชานะครับก็คือสูงมากๆนะครับเพราะนั้นสัปดาห์หนึ่งสักแก้วหนึ่งไม่ว่ากันกินทุกวันไม่ไหวนะครับส่วนน้ำอัดลม0แคลอรี่ล่ะนะครับเห็นว่า0แคลอรี่มันน่าจะดีแต่จริงๆมันไม่ได้ดีขนาดนั้นครับเพราะอะไรเพราะว่าสารทดแทนความหวานที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันกระตุ้นอินซูลินของท่านเมื่อโดนกระตุ้นบ่อยๆแล้วท่านมักจะคิดว่าการดื่มแบบนี้มันดีต่อสุขภาพท่านก็ดื่มเลยเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นโอ้ย0แคลอรี่ฉันผอมแน่ๆสุดท้ายครับเกิดภาวะดื้ออินซูลินและกลายเป็นเบาหวานขึ้นมาหลังจากเป็นเบาหวานเซลล์หลอดเลือดต่างๆก็พังตามมาครับไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดไปเลี้ยงสมองหัวใจไตตับแขนขาไปกันหมดทุกอย่างครับก็อันตรายจริงๆนะครับสำหรับอาหาร 5 ชนิดครับที่สามารถทำลายผนังหลอดเลือดผนังเซลล์ต่างๆในร่างกายได้อย่างรวดเร็วมากๆอันตรายสุดๆครับก็ระมัดระวังครับสู้ๆนะครับทุกคนก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย